เป็นปัดเทือน ตู้เพิ่นก็เอาขึ้นมาในแล้วพี่น้องเพิ่นหามขึ้นมาเรียบร้อยเนาะมันก็แต่เก่าหาสิอยู่ทางนี้
ฉันว่าปลูก
ลกแห้งๆเลย นี่มันคือขึ้นหมองเดียวเลยเนาะ
ไม่เหงาเนาะ
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องวาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะมาบ้านไสบุญพี่น้องกับภูวงสองคนเนาะโดยเพิ่นสิมาจูดขี้เหงื่อแถวนี้แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิจูดได้หรือบ่เนาะ เพราะว่ามันก็หลายมื้อแล้วแต่ว่าฝนตกหั้นนะ ย่านว่าจูดบ่ได้มันยังเปียกเนาะเพิ่นเลยพามาว่ะสิมาเฮือนไอ้ธงเพิ่นว่าพี่น้องเนาะโดยก็เลยพากันมาจูดเลย กะบ่ได้มาหลายมื้อเลยพี่น้องตั้งแต่ย่อตู้พุ่นแหละเนาะ โดย มื้อนี้กะบรรยากาศบดๆได้พี่น้อง <laughs> บ่แดดมื้อนี้เนาะ โห เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าเป็นจังใดสิจูดได้อยู่บ่พี่น้อง โดย เปิดภาพมากันเนาะ ต้นบักฮุง พี่น้องเอ้ย ดกดกพี่น้องพู แห้งเบิดเลยอ่างปลาไอ้ธงเพิ่นก็ได้ บ่ได้มีน้ำใส่เนาะอาจจะมองนะมันรู้บ่จ๊ะ
ใช่เลยน้องลิงนะ
น้องลินเพิ่นทำความสะอาดบ่ ไอ้ธงเพิ่นก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้ธงสบายดีเด้อ
ไป
สิไปไสน้อ
ไปไปใช้
<laughs> น้องลินสิปัดเฮือนบ่ปัดเลยล่ะอยู่ทางในนะจังว่าเปื้อนทางของครัวผูกเปื้อนนะมาพี่มาปัดอยู่พี่ ยันว่ามีขี้ฝุ่นหั้นนะ เพิ่นว่านอนน้ำอ้ายเพิ่นพี่น้อง เก็บเลยล่ะ เก็บเลยเก็บขึ้น เอาสบายดีเด้อน้องลินเด้อ เด้อ มื้อนี้เพิ่นมานอนน้ำอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะตั้งแต่คืนนี่แหละเด็กปัดออกไปแถวนอกนี่ล่ะ เอาไปหลามาบ่ อ๋อโห สบายดีเด้อเป็นจังไดแหละ
อันเพื่อนน่ะจะกินยังบ่ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทัน
อืม
เรื่องยังบ่ทัน ยังก็เพิ่นยังบ่ทันตด
บ่
เอ้าคันตดแต่ว่าเฮามีลมออกแล้วมันก็อันนี้เด้
อืม
อันนี้ยังกินยังบ่ได้อยู่
ยังกินยังบ่ได้เพิ่นว่า
ลินเอาไม้มาให้เอลล่าเนี่ยนะ
เพื่อนนี่ เพิ่นบ่ได้
เอาไม้อยู่ในถุงนะมาให้เอลล่าเนี่ย
โดย
ใหญ่เนาะ
ในถุงง่ายนะ
เราไปอุ้มขึ้นโอ้ เจ็บมาสลัก
แบบนั้นแน่นคนอ้วนนำเนาะคือว่าแหละพี่น้องเอ้ย อืม
บ่ได้
ทางปะนางก็ไปดวงมาแล้วบ่
ไข่มันยังบ่ทันอันนั้นเด้
<laughs> บ่ได้ยิน
มากินได้ก็ต้องกินเทียน้อย
อืม
อ่อนๆอ่ะสบายดีเด้อสอง
ไปนางไปแล้วบ่
ลืม
ปะนางเพิ่นไปเห็นอยู่บ่
เขาออกมาก่อน
เออ คือสิอยู่ในเห็นไหมคะวะ
เอามาให้เราไม่นะ
อืม
อยู่ในอีแม่
นี่ครับ
แล้ว
เอาไม้ให้เพิ่นน่ะ สิไปอีกแล้วว่าแม่นบ่
แม่น
อืม
นอนพุ่นได้มื้อนี้กะ
ดีแล้วเนาะเพราะว่าไข้แล้วพี่น้องไอ้ผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยเลย ออกมานอกแล้วบัดนี้
แม่นเลย
ออกมาห้องพักพื้น
มื้อใดสิได้ออกเพราะว่าเพิ่นนั่นเด้
อืม ดีละ
เพิ่นตุ้ย
<laughs> คนอ้วนเนี่ยเนาะแม่นเลย
แม่น แต่ว่าเกิดที่เห็นข้างในอยู่ห้วยมันก็น่าเติบไปนางโถ
อืม
มาหอนเฮ็ดจังโมงทงคืน
ก็ประมาณนี้
เดิกเต๋อบ่จ๊ะ
ประมาณ10 โมงนี่แหละว่า 10 โมง 11 โมงนี่แหละว่า
<laughs> 10 โมง เวลาเพิ่นมาเอาไม้เนาะกิน
บ่ได้แมวไม้มานี่มาอัน
บ่แม่นมา ใส่สาง
เอาเงิน
เออ
มาเอาเงิน
ไปให้ค่าผ่าตัด
เออ
แต่ว่าไม่
เสียเท่าใดแล้วล่ะ
อัน รวมทั้งหมดน่ะ2 ล้าน
อืม
แต่ว่าเพิ่นให้ออกล้านหนึง แต่ว่ายังมีค่าใช้จ่ายอยู่เพิ่นว่าค่ายมค่ายา
โดย
เพราะว่าในห้องหมอก็บ่ค่อยมียาเพิ่นว่า
อืม
นอนก็ต้องมีขาเตียงเนาะ
เดี๋ยวอันนั้นก็เด้อ
โดยไปเลยล่ะเป็นหยังดอกเนาะพาออกไปเลย
นะสบายดีเด้อ
โดย <laughs> เศร้าไวๆพี่น้องเอ้ย เนาะ
จะบ่เห็นตัวสุดใหม่นี่บ่ท่วงนี้
โอ้ยงามแท้เด้
ต้นขาด
เอาเจ้านุ่งเจ้าคือจ่อยลง
ฮะ
เจ้าคือจ่อยลง
โว้ จ่อยแล้วไอ้คนหุ่นดีเนาะ
อีหลีใด
ว้ายงามแท้
ป้าติโตเฮาลืมเบิ่ง <laughs> เมาแต่เว้าเรื่องอื่นตื่นเต้นไปเบิดเลย
คอยใส่เสื้อหันหุ่นเด้มึง
งามงาม <laughs> เออพี่น้อง เนาะเพิ่นก็ได้ จนหุ่นลงแล้วบ่ได้กินข้าวเนาะเฮ็ดหยังได้แล้วเพิ่นคิดนำลูกเพิ่นหลาย น้องลินเพิ่นปัดทั้งเทิงเนาะไอ้ธงเพิ่นลกหญ้า ปัดออกไปทางนอกพุ่นเลยล่ะเออ มานอนนำอ้ายก็ทำความสะอาดแล้วเนาะ เพิ่นบ่ได้นอนอยู่เฮือน มานอนอยู่พี่ลินได้บ่โทรศัพท์จะลิน จะเสื่อมไฟฟ้านำอ้าย อืม มาอยู่กับปัดนั่นแหละเด้ขี้ฝุ่นพลอยก็คัดขาดเนาะ อ้ายได้เงินเดือนแล้วจังซื้อใหม่ <laughs> พลอยขาดไปเลย เป็นปัดเทือน ตู้เพิ่นก็เอาขึ้นมาในแล้วพี่น้องเพิ่นหามขึ้นมาเรียบร้อยเนาะมันก็แต่เก่าหาสิอยู่ทางนี้ แต่ว่ามันอยากอันนั้นโพดเนาะมันนั่นนะ แบบมันเป็นทางหน้าเฮือนเฮานะเฮาย่างไปมันก็บ่อันนั้นก็เลยยับเข้าในเนี่ยยับเข้าแจ ดึงเข้าประตูนะ ขี้ฝุ่นหลายเนาะ เจ้ามานอนจะคืนละลินซองบ่ ฮะ ยังก็ แล้วเราไปกับไอ้ดวง สองคน ไปเยี่ยมมันนั่นไปเยี่ยมน้องน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเนาะ น้องลาตีกับพังเบิ่งเพราะว่ายังบ่ทันบ่ฮู้ว่าสิได้ไปบ่หั้นนะ มันก็ไกลเติบ ขี้ฝุ่นเยอะน้องลินเพิ่นปัดแล้วเพิ่นมาอยู่นำ
ขยันเข้ามาน้องลิน
<laughs> มีน้องสาวดุ <laughs>
ก็ดีแล้วมีน้องสาวดูเนาะ
เนาะมาก็พอได้ซอย มานอนนำก็ต้องได้เฮ็ดอันนี้ซอยเด้อ
อันเพื่อน
ปัดลงไปทางนั้นแหละ เลยสาวเพิ่นก็บ่อยู่เฮือนบ่จังเนาะพี่น้องพู้ เงียบๆอยู่ เวลาเพิ่นมาเอาเงินค่า รักษา นั่นแหละเนาะ เพิ่นปัดกวาดแถวเฮือนนี่แหละพี่น้องน้องลินก็มาอยู่นำอ้ายเนาะมานอนเป็นหมู่อ้าย อันนี้หลายแถว ทางในมันก็แปลนแล้วเนาะ ติดถู เอาบัดนี้น้องลินมาลกหญ้าเนาะกับน้องแหล่
บอกขากเนาะ
<laughs> น้องแหล่กับน้องลิน
สวยกันเลย
ลกไวๆเด้อ
เอา
กระพายอยู่น้ำเพิ่นหมดเลย
แม่นแม่น
ไปจูดอันนั้นเลย <laughs> น้องลินคือดูแถมมื้อนี้
เจ็บมือคอยลกเอาหน่อยนี่
เพิ่นมานอนจักมื้อเลย มานอนน้ำอายเพิ่นน่ะ
มา2-3 มื้อแล้วเพราะว่าไอ้ทุ่งกับ คุณนอนผู้เดียว
นอนผู้เดียวบ่มีผู้มานอนนำ <laughs> มีแต่เพิ่นนั่นแหละ
จะเอาน้องลิ้นมาอยู่มานอนนำ
หญ้าอิหยังเนาะอันนี้โลกง่ายอยู่
มีแต่มีหมดแดงไพ่นี่แหละ มันสิครบนี่แหละ ไอ้ทุ่งมันไปจักเครื่องเลยมันกินขึ้นมาเลย
ได้ยินเสียงปั่นอยู่ กินข้าวแล้วลิ้นยังบ่
อ้าว
เอออดเอาลดหุ่นเด้อ <laughs> เนาะ
นี่ไงไอ้แดงกระถุน
ต้นอีหยังวะอันนี้ ต้นอันนั้นบ่ อีหยังเลย
ใช่
นี่
โอ้ยหมักขี้หูด
เมื่อกี้พูด
หมักนาวบอก
เดี๋ยวเอาพิษ หมักนาวบ่วะ บ่แม่นติ
ใบขี้หูดไอ้อันนี้นะ
แม่นบ่คือสิแม่นซะ
แล้วมันใหญ่แล้วมันก็เป็นหมากนาว
แม่นมันมีหมักนาวต้นหมักนาวหั่นแหละอันเดียวกัน
เออต้นหมักนาวคิดว่าอันนั้นเนาะบ่ฮู้ บ่เคยเห็น
เพื่อนเพิ่นบ่ได้ปลูกอ่ะ
ลกแห้งๆโลด ในนี่มันคือขึ้นหม้องเดียวเลยเนาะ
มันเหงาเนาะ
อยู่ในหม้องอื่นบ่เห็นขึ้น
อยู่ในเงินน่ะแสงนะโลกบันไดก็บ่ออก
เจ้าก็ลกอยู่บ่
มันแน่นว่ะ
โลก
ผู้สาวลกหญ้าเด้อมื้อนี้
<laughs> ใครสนใจมันลกซอยเด้อ
ผู้บ่าวไทยสนใจมาลกซอยนี่เด้อ โสดเบิดสอง <laughs> น้องลีนเฮ็ดหน้านั่นแหละเพิ่นหยอกเพิ่นนะ น้องลีนห่างกันจักปีวะ
เว้าดินสิเนาะพอคำ
14 ปีบ่น้องลีนนะหรือ13อ่ะ
13
มันยังเป็นไปบ่ได้เลย13ปี เดี๋ยวมันปลูก อันนี้ต้นมักนัดบ่เฮ้ย
ยังหยอดจนปวดขาแบบ ฮะใช่ต้นไม้
เด้อันนี้แม่นบ่
แม่น
แหละ <laughs> เขาเลยคิดว่ามันสิบ่มี ไม่นั่งดิ
หมดหลายเว้ย
หมดอันนั้นมันขึ้นตีนเพิ่นแล้วนะ
ใช่
หมดแดงอะนะ มาลกหญ้าเนาะพี่น้อง
นั่นแหละมันก็บ่มันขึ้น
เออหลาเพิ่นไปแล้วบ่จักเพิ่นมากินนี่
ดีแล้วล่ะมันจังบ่ครบเจ้า
<laughs> สิจูดติดอยู่บ่ขี้เหงื่อเพิ่นเนาะ
มันแห้งแล้วติฝนก็คือว่าบ่
มันบ่ได้ตกว่านี่ก็บ่ได้ตกมื้อนี้ก็บ่
ผมก็ม่วนเอาบ่ได้หวี <laughs> ม่วนเอาเลย
ว่ากลิ่นน้ำหอมไผวะ
บ่มี
เออเพิ่นซักเครื่องบ่จัง บ่ติดโต
ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม
เพิ่นยังบ่ทันไปเพิ่นกำลังอาบน้ำ เวลาหั้นน่ะ มีแต่หญ้านี่แหละพี่น้องที่เพิ่นเอิ้นว่าหญ้าหยังเนาะ
เพื่อเพิ่นสิได้อันนั้นได้ผ่าตัด เพราะว่าคนก็หลายเด้แบบ
ว่านนี้ยังนั่งท่าเนาะ
คนป่วย
จนท่าให้แบบเขาเจ้ามาก่อนก็ได้เฮ็ดก่อน แต่ว่าอันนี้ไปตำหลัง
ไปลกขาได้น้องลิ้นจุดขี้เหนียวแล้วมัน
เป็นลกหญ้ากับน้องลินเนาะกินนี่ก็มาเบิ่งไปจูดขี้เหงื่อได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย ก็อันนี้ก็เพิ่นพากันตัดกับเอื้อยแหลมเนาะต้นกล้วยก็ได้ เพิ่นตัดออกตัวใดมันเหงาใหญ่ๆหั้นนะ ทางนี้ก็ขึ้นเนาะ
ใช่เลย เออ
เอาจักรมาตัดคือสิคักเนาะเฮ้ยเนาะ
ไอ้ธงเพิ่นเอาไปเลยได้กับไผ
บ่ ไปเอาน้ำไม้เพิ่นก่อนก็ได้ น้องลินเพิ่นลกหญ้าท่า ผู้วงเพิ่นมาจูดอันนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ลองเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้
สิบ่ลบ
เด้เฮ้ยคือบ่จูดตัวนี้ก่อนนี่ ตัวมันกองอยู่หลุมนี่
ตัวใด
ก็เรียกว่าถิ่มนะมันเหมือนบ่ผาอันนี้นะบ่จูดบ่ ไปเอาไปถอกใส่หั่นแล้วก็จูดตัวนั้นก่อนค่ะว่ามันอยู่เนี่ยนะ
ถอกที่ตัวใด
ถอกใส่หม่องเป็นขี้เหงื่อหั่นเด้
อันนี้นะ
มันบ่ได้บ่หรือว่าจูดใส่อันนี้บ่
มันเปียกอยู่ได้เลย
มันสิจูดได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ย
มันเปียก
คือ บ่
จุดนี้ก่อน
ล้างมือว่าน้องลิน ล้างมือก่อนถ้าสิกินข้าวก็ได้เปื้อน ลกหญ้าเนาะ อันนั้นก็พอเฒ่าเพิ่นออกไปทางพี่น้องก็ต้องได้แบบยังสิจูดอยู่เนาะเพราะว่า FC เพิ่นคอมเมนต์ว่าไปถิ่มใส่ดินเพิ่นน่ะนะแบบมันเป็นอันนั้น ยังสิออกไปจูดให้เพิ่นอยู่เนาะ กองไว้เฮ้ยหมดแดงพายกัดตีน เฮ้ยหลายให้นี่เอาให้แน่
เดี๋ยวๆติดแล้วได้
นี่ เขียด
ยับออกเฮ้ยดิมันเต็มอยู่
ตัวใหญ่ๆนี่ น้องลินเลยน้องลิน ติดบ่ จูดซะอีก หมดแดงหลายเลย จูดใส่หมองเป็นทงๆหาบ่ได้บ่ มันคือหล่นลงนะเฮ้ยคือบ่อยากติดเนาะ <laughs> อันนี้จะเป็นต้นมังมี่ สูงแล้วพี่น้องเริ่มสูงแล้ว อันนี้หมองจูดขี้เหงื่อเนาะ อันนี้ก็ถิ่มแล้วแต่ว่ายังปาไว้อยู่มันยังบ่แห้งจูดบ่ได้ คือบ่ติดเฮ้ย
มันบ่อยากติดปานใด
มันเปียกอยู่บ่จักเนาะ ทางลุ่มนะ
เอาย่างใส่มันเผื่อมันติด
บ่มียางตีนรถเนาะใส่คือสิติดคัก <laughs> เอายางตีนรถมาโหยใส่เลยพี่น้อย พอเฒ่าเพิ่นมามื้อเดียวเนาะตอนเพิ่นมาแต่บ้านนะเพิ่นออกไปทางฮอดนอกโห แปนไปเบิดเลย ทางนี้เพิ่นก็ปัดไปนำ เพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้วบ่นี่ยังบ่
ยังแล้ว
12 โมงแล้วพี่น้องไวแห้งเลยโมงก็ได้ <laughs> โมงหิวข้าวจ้ะ
ว่ามันคนหิวข้าวโมงหิว
โมงหิวโมงไวเด้ซะ อันนี้ เคยจูดหลายเถื่อแล้วบ่เคยจูดชะนี้นะ
ฮะ
เนี่ย
แม่น
ง่ายนะจูดชะนี้มันบ่ลาม เนาะได้ติดเลย มันควันขึ้นเลย
ข้างนอกก็บ่ <laughs> พ่อเฒ่าเพิ่นว่า
แม่น
เต้นตอดเพิ่นบ่นะ
มันมีแตนเนาะ
แม่นมีหางเต้น
ก็เลยอันนั้นก่อน บัดมันแห้งแห้งจูดง่ายอันนี้นะมันเป็นฉลามอยู่
แม่น
เพราะว่าแบบทางให้เพิ่นก็ดีพี่น้องมันดินไกลกันเนาะ
มันบ่ไหม้ทางนั้นบ่ใช่เฮ้ยไหม้ก็บ่เป็นหยังดอกติเนาะ
มันสิมันบ่ลามติยามฝนตกถ้าเบิ่งเฮาก็เบิ่งก่อน เผายืนเผาเบิ่ง ตัวนี้ก็แหลมเพิ่นทางเนาะอันนี้ยังบ่ทันแห้งเลยจูดบ่ได้ จูดขี้เหงื่อพี่น้องไอ้ทางภูวงเพิ่นมาจูดขี้เหงื่อให้อ้ายเนาะอยู่บ้านพี่แหละอยู่ทางเฮือนเพิ่นพี่แหละเนาะ กำลังควันเลย นี่ก็บรรยากาศสีบดๆเนาะ <laughs> เพิ่นจุด โอ้ เพิ่นออกไปทางนอกซื่อๆเนาะเดี๋ยวก็เก็บเข้ามา ไปจูดคุณนอกพุ่นละ กำลังติด คือสิติดอยู่ดอกเนาะ มันอันนั้นเด้
ดินมันคือปลาไว้นี่นะ
มันเปียก ซักเครื่องบ่
แม่นซักผ้า
ซักผ้า <laughs> น้องลินล้างมือก่อนแล้วมันสิกินข้าวมันเปื้อน
น้องดิน
เพิ่นพากันลกหญ้าในหันเนาะ ยังบ่แล้ว <laughs> โดยเนาะ เด้ลุกคักอันนี้บานี้ ไปจูดเนาะโฮมในหันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่เครื่องขาดแบบเครื่องบ่เอาหั้นนะ
แบบเฮาบ่ใส่แล้วเนาะ
แม่น
ถ้าว่าปลาไว้มันก็หกเฮือนเลยจูดแหละ อันนี้ก็มีอยู่ด้วยค่ะเนาะมันแบบมันเก่าอย่างแน่เลยพี่น้อง
ถ้ามันอันแห้งจึงสิจูดหั้นนะ
ถ้ามันแห้งแล้วก็จังเอามาจูดคือกับหมูเพิ่นนี่แหละเด้ อันนี้จะเป็น
ป้าคิวบัดนี้
ท่อเนาะแม่นบ่
ฮะ
ท่อแหละเนาะอันนี้
แม่นโทรห้องน้ำมาแล้ว
แบบท่อมันเหลือหั้นนะก็เลยไว้มาจูดขี้เหงื่อ <laughs> มื้อนี้ก็พากันมาบ้านไสบุญพี่น้องพอดีน้องลินเพิ่น จะหน่อยเพิ่นได้เพิ่นเมื่อเนาะหรือว่าถ้าเมื่อพร้อมเฮาบ่
ถ้าเมื่อพอไม้ทุ่งแล้วไม้ทุ่งแล้วมาส่ง
เพิ่นมานอนอยู่นี่พี่น้องพอดีได้หมู่เนาะอยู่นำ เอาน้องมาอยู่นำ ใครแต่มันบ่ลมแล้วก็บ่แดดเนาะจูดก็บ่เป็นหยังดอก มันค่อยลามไปเองมัน <laughs> น้องลินอยากกินข้าวเลยบ่
อยาก
อยากบ่ <laughs> คิดว่าสิลดหุ่นได้น้องลินกันเนาะ ตอนนอนยังกินเนาะเพิ่นลกหญ้าซอยเอื้อยเพิ่นพี่น้องกินนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 โมงปลายเนาะไวแห้งอยู่ดิ อ้าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนบัดนี้เนาะอ้าวสบายดีเด้อผู้พวงเด้อ
สบายดี
โดย อ้าว สบายดีน้องลิน
สบายดี
โดย พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องโดย แล้วคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี